ลมหายใจไม่ตาย ถ้าหากเรา รู้ ลมหายใจปัจจุบันขณะ อยู่ตลอด ทุกระยะ ทุกเวลา ลมหายใจนี้เป็นธรรมชาติที่ไม่ตาย ลมหายใจนี้ไม่สร้างภพไม่สร้างชาติ นะครับไม่สร้างทุกข์ เมื่ออยู่กับลมหายใจ ลมหายใจนั้นก็จะเป็นอมตะธาตุ คือธาตุที่ไม่ตาย ไม่สร้างภพสร้างชาติทางความคิด ลมหายใจนั้นไม่สร้างทุจริตไม่สร้างนิวรณ์ ไม่สร้างความหลง ไม่กำหนัดไม่ขัดเคืองไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมา ไม่มีความประมาทไม่มีความเสื่อมไม่มีโทษไม่มีทุกข์ อยู่กับลมหายใจ รู้ลมหายใจอยู่ ปัจจุบันนะครับ ลมหายใจปัจจุบันขณะนี้ เมื่อรู้ ลมหายใจปัจจุบันแล้ว ก็ สังขารระงับไปไม่ว่ากายสังขาร จิตสังขาร วจีสังขาร เมื่อสังขารระงับแล้วก็เป็นเข้าสู่ความเป็นอมตะธาตุคือธาตุที่ไม่ตายคือความว่าง ว่างจากความเป็นเราเป็นของเราหรือตัวตนของเราคือความไม่ตาย แต่ถ้าเรา ขาดการรู้ลมหายใจที่เป็นปัจจุบัน เราไปอยู่กับความคิดเข้าไปในความคิด เข้าไปในใจในอารมณ์ในความรู้สึก ก็เข้าไปในความทุกข์ เพราะทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในใจเกิดดับในอารมณ์เกิดดับในความรู้สึกเกิดดับ ในความคิดเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เพราะธรรมชาติของ ความคิดนะครับเป็นที่ประตูแห่งความทุกข์เมื่อเราเข้าไปคิดพูดทำ ในความคิดเขาเรียกว่าสร้างภพขึ้นมาภพเนี่ยแม้หน่อยหนึ่งนิดนึง ก็เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์เพราะมีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความผิดหวังพลัดพรากไม่ได้อย่างใจ พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่เป็นอย่างที่คิดไม่ว่าเราคิดอยากจะได้อยากมีจะเป็น หรือว่าไม่อยากให้มีไม่อยากให้เป็น ก็ไม่ได้มันแล้วแต่เหตุปัจจัย แต่ถ้าหากเรา อยู่กับลมหายใจที่เป็นปัจจุบันขณะ นะครับไม่ต้องใช้ความคิดไม่ต้องใช้คำพูดหรือการกระทำใช้ธรรมชาติที่เรียกว่าสติ ความ ระลึกได้สัมปชัญญะความรู้สึกตัว นะครับเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะเราก็จะถอนความพอใจและความไม่พอใจ เพราะถ้าหากเราคิดพูดทำด้วยความพอใจและไม่พอใจนั้นความประมาทความเสื่อมโทษทุกข์ก็จะตามมา ทำให้เสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียใจนะคิดเครียด ฉะนั้นเราก็เลย รู้ลมหายใจปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจที่เป็นปัจจุบัน ก็สังขารก็ระงับไปตามลำดับ เมื่อสังขารระงับแล้วก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ไม่เสียอารมณ์ ไม่เสียความรู้สึก ไม่รักโลภโกรธหลง ความพอใจไม่พอใจก็หายไป ความรู้สึกที่เป็นทุกข์ร้อน ความฟุ้งซ่าน กระสับกระส่ายทางจิตใจก็หายไป ความคิดความเครียดก็หายไป เราก็อยู่กับลมหายใจนะครับ อยู่กับลมหายใจ เมื่ออยู่จนลมหายใจละเอียด หมดลมหายใจก็หมดเรื่อง เป็นความว่างนะครับ ก็หมดภาระปัญหาความกังวล ทุกเรื่องที่เราทุกข์นะครับ เพราะว่าเราคิดด้วยความพอใจไม่พอใจ คิดพูดทำด้วยตัณหาความอยาก คิดด้วยความพอใจ ความไม่พอใจ ความยินดียินร้าย ความกำหนัด ความขัดเคือง ความชอบความชัง ความเกลียดความกลัว ในเรื่องราวของชีวิต ความเป็นอยู่เป็นมาและเป็นไป ทั้งเรื่องเราเองและเรื่องผู้อื่นจะมีวิตกตลอด วิตกวิจัยวิจารณ์อยู่ตลอด ถ้าเป็นเรื่องธรรมะก็คือเรื่องของกิเลส เรื่องของกรรมของวิบาก เรื่องของโลกก็เป็นเรื่องโลกธรรม เรื่องของชีวิต ความเป็นมาเป็นอยู่และเป็นไป เราก็เลยต้องอยู่กับลมหายใจที่เป็นปัจจุบันนะครับ จะได้ว่าง เพราะในลมหายใจนั้นมันไม่มีความทุกข์อยู่เลย ไม่มีความเครียด ไม่มีความกังวล อยู่กับลมหายใจ ไม่ความหิวกระหายนะครับ ไม่มีความยุ่งยากลำบากชีวิต ชีวิตที่เป็นลมหายใจเนี่ย เป็นลมหายใจที่เป็นอมตะคือไม่ตาย แต่ถ้าเป็นชีวิตที่ดำรงอยู่เนี่ย มันมีความเกิดความตายอยู่ทุกขณะ เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ เดี๋ยวก็ลำบาก เดี๋ยวก็สบาย เอาแน่นอนไม่ได้ เมื่ออยู่กับลมหายใจถึงจะมีความเปลี่ยนแปลง ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ทุกข์ ถึงจะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีตัวตนก็ไม่ทุกข์ เพราะว่ามันเป็นอมตะคือไม่ตาย คนเราทุกข์กับความเกิดความตาย จะเกิดจะตาย จะอยู่จะตาย เพราะอะไร เพราะว่ามีตัวตนในชีวิต แต่ถ้าลมหายใจนั้นมันไม่ทุกข์ ไม่ทำให้เป็นทุกข์นะครับ อยู่กับลมหายใจ ก็แก้ปัญหาได้ เรื่องเกิดตาย เรื่องกรรม เรื่องกิเลส เรื่องวิบาก อยู่กับลมหายใจแล้วระงับดับเย็น สงบวิเวก ไม่วุ่นวาย ไม่เร่าร้อนนะครับ นิ่งได้ เฉยได้ ว่างได้ รู้ลมหายใจปัจจุบัน นะครับเขาเรียกว่าลมหายใจไม่ตาย อยู่กับลมหายใจที่ไม่ตาย สิ่งใดเกิดตายสิ่งใดเกิดดับ คือเรื่องราวของความคิด เรื่องราวของวิตก ความ เกิดแก่เจ็บตายความผิดหวังพลัดพรากไม่ได้ดั่งใจความหวังความต้องการ ความรักโลภโกรธหลงความต้องการปรารถนาของตัวเองและผู้อื่นที่เป็นตัณหา ก็จะหมดไปนะครับเราก็ รู้ลมหายใจในการดำรงชีวิตอยู่ นะครับในการขับรถในการทำงาน ในการใช้ชีวิต นะครับจะเรียนจะสอนจะสวดจะสร้างเผยแพร่ปฏิบัติไป นะครับ ลมหายใจนะครับเป็นทุกสิ่งในชีวิตได้แทนทุกสิ่งแทนเงินทอง แทนความรักแทนความโลภโกรธหลงได้ ลมหายใจแทนกรรมคือความคิดคำพูดกระทำแทนวิบากความสุขความทุกข์ แทนความยินดีพอใจเพลิดเพลินความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงความมัวเมาความประมาทความเสื่อมโทษทุกข์ได้ ลมหายใจแก้ได้นะเป็นสารพัด เป็นยารักษาสารพัดโรค นะครับโรคทางกายทางจิต ลมหายใจไม่ตายนะครับลมหายใจไม่ตาย ถ้าเรายังเกิดยังตายสร้างภพสร้างชาติอยู่ทั้งวันทั้งคืนก็ เป็นโรคทั้งวันทั้งคืนสารพัดโรคสารพัดพิษ นะครับสารพัดเวรกรรมเวรภัย เราก็เลยระงับนะครับระงับกรรมระงับเวรภัย ตัดกรรมตัดกรรมตัดวิบากตัดกิเลส รู้ลมหายใจ ปัจจุบันนะครับเป็นไปเพื่อความ ไม่ตายนะครับอมตะธาตุ เพราะถ้าเราไม่อยู่กับอมตะธาตุนะครับวิญญาณ ที่มันชอบเกิดชอบตายเนี่ยมันจะนำทุกข์มาให้ นะครับ ไปกับเวทนาบ้างไปกับสัญญาบ้าง ไปกับสังขารไปกับรูปบ้างเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเรื่องสัญญาการปรุงแต่ง จำไม่จำจำและลืมคิดไม่คิดนะคิดอะไรต่อไม่อะไรจำอะไรต่อไม่อะไรเนี่ย หรือว่ารู้สึกต่อเวทนาต่างๆรู้สึกต่อร่างกายที่มันเกิดแก่เจ็บตายอยู่ตลอดเวลา ก็จะเป็นทุกข์กับมันนะ รู้ลมหายใจนะครับรู้ลมหายใจ อยู่กับลมหายใจที่ไม่ตาย อย่าไปอยู่กับขันธ์ธาตุอายตนะที่มันเกิดมันตายมันทุกข์มันเป็นของร้อน นะครับอยู่กับลมหายใจ ที่ไม่ร้อนไม่ทุกข์ไม่เกิดตายเป็นอมตะไม่เป็นโรค ลมหายใจไม่เป็นโรคลมหายใจไม่เป็นทุกข์ลมหายใจไม่เกิดตาย นะครับ อยู่กับลมหายใจที่เป็นปัจจุบันขณะนะครับลมหายใจไม่ตาย เพราะว่าถ้าเราไม่อยู่กับลมหายใจ แต่ละวันแต่ละคืนเกิดตายเกิดตายเกิดสารพัดโรค สารพัดพิษนะครับลมหายใจไม่มีพิษไม่มีภัย ไม่มีความเร่าร้อน รู้ลมหายใจ จะยืนเดินนั่งนอนคิดอยู่พูดอยู่ทำอยู่ก็รู้ลมหายใจ รู้ลมหายใจแล้วมันมีความไม่ประมาท มีสติสัมปชัญญะ มี อินทรีย์ที่เข้มแข็งมีสติปัฏฐานที่ หนักแน่นมีมรรคที่ถูกทางเป็นสายกลาง นะครับมีวิชา ที่เป็นวิมุตติหลุดพ้น สงบระงับปาณีต ไม่มีเรื่องราวอะไรที่จะเป็นให้เกิดทุกข์ ครับสติปัฏฐานสี่ก็มั่นคง ชีวิตดำเนินไปบนหนทางแห่ง วิชา นะครับ วิมุตติหลุดพ้นไป เป็นอมตะธาตุอมตะธรรมไป ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันจะเจอแต่มายา มายาธรรมมายาธาตุ มายาขันธ์มายาตนะ ที่มันหลอกให้หลง ให้ทุกข์ รู้ลมหายใจนะครับรู้ลมหายใจเป็นปัจจุบัน ลมหายใจไม่ตายนะครับ ถ้าไม่อยากตายก็รู้ลมหายใจอยู่กับลมหายใจ ไม่อยากเกิดโทษเกิดทุกข์เกิดเวรเกิดภัยเกิดปัญหา เกิดภาระความกังวลความวิตกความเครียดความทุกข์ความหวั่นไหวความโศกเศร้าก็จะไม่เกิด เมื่อ รู้ลมหายใจปัจจุบัน นะลมหายใจปัจจุบันนี้เป็นความว่าง ความว่างความสว่างความสงบความวิเวก ว่างอยู่กับลมหายใจนะครับ เราก็จะไม่ตายไม่ทุกข์ นะครับ ว่างอยู่กับลมหายใจ อย่าไปวุ่นวายอยู่กับกรรมกิเลสวิบาก อย่าไปวุ่นวายอยู่กับการสร้างภพสร้างชาติ สร้างกิเลสตัณหา ที่ไปเนื่องครับก็ไม่เนื่องด้วยกรรมกิเลสวิบากไม่เนื่องด้วยความอยากความพอใจยินดีเพลิดเพลิน นะครับว่างอยู่กับลมหายใจ คือว่างก็ไม่ตายลมหายใจก็ไม่ตาย ว่าง อยู่กับลมหายใจนะครับก็จะเป็นอมตะธาตุอมตะธรรม นะครับ อมตะธรรมก็คือความว่างอมตะธาตุก็คือลมหายใจที่ไม่ตายครับ ว่างอยู่กับลมหายใจนะครับว่างอยู่กับลมหายใจดีๆกันทุกท่านทุกคน ว่างอยู่กับลมหายใจ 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 นะครับ ว่างอยู่กับลมหายใจนะครับ ดีๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วชีวิตก็จะสงบร่มเย็นเป็นสันติสุข ว่างอยู่กับลมหายใจ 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 ว่างอยู่กับลมหายใจนะครับ ว่างอยู่กับลมหายใจ ว่างอยู่กับลมหายใจ